กู้บ้านแจกสถานเมืองนะคะ ทั้งเบนซ์ค่ะ ทั้งทองครั้งที่ หก ค่ะ ซึ่งจะเป็นการจับรางวัลเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และผู้โชคดีของเราวันนี้มาถึง สอง ท่านด้วยกันค่ะ และรางวัลแรกนะคะ
มาด้วย
ที่เราจะแจกกันค่ะ
ค่ะ
เป็นรถยนต์ Mercedes-Benz ค่ะ รุ่น ซี สองร้อย มูลค่ากว่า สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ผู้โชคดีนะคะ วันนี้ก็มาร่วมชมคอนเสิร์ตกับเรา รวมไปถึงพาครอบครัวมาด้วยนะคะ นั่งอยู่ทางด้านซ้ายมือนั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว บริเวณด้านข้างจะมีครอบครัวนะคะที่มาแสดงความยินดีแล้วก็มาร่วมชมคอนเสิร์ตกับเรานั่นเองค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ
ค่ะ
ผู้โชคดีของเรานะคะ ได้แก่คุณพัชระเลิศปรีชาค่ะ จากโครงการไลฟ์บางกอกบุรวาดวงแหวนอ่อนนุชค่ะ
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญเลยนะคะโชคดีมากๆเลยทีเดียวนะคะได้รับรถยนต์ Mercedes-Benz รุ่น ซี สองร้อย นะคะ
นี่
ว้าวเชิญเลยนะคะ
เป็นผู้โชคดีจากงานมหกรรมกู้บ้านแจกสถานเมืองทั้งรถเบนซ์และทองครั้งที่ หก ค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้ก็
เรียนเชิญเดอะสตาร์แปดของเราทั้ง สี่ คนนะคะ ถ่ายภาพร่วมกันได้เลยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะคะ
ใช่แล้วนะคะก็ถือว่าโชคดีมากๆเพราะว่า Mercedes-Benz รุ่น ซี สองร้อย นะคะก็มูลค่าถึง สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะ
และสำหรับช่วงนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องขอเรียนเชิญนะคะ ผู้บริหารจากบริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชนนะคะ เพื่อถ่ายภาพร่วมกันอีกด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญคุณกิติมาสกุลสุวรรณค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโส ฝ่ายพัฒนาทรัพย์สินแนวราบกลุ่ม เอ ค่ะ
เรียนเชิญค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญคุณอนภัสภูลสวัสดิ์นะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาทรัพย์สินแนวราบกลุ่ม เอ สอง ค่ะ
และขอเรียนเชิญคุณสุกัญญาจิตสนค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายขายและโอนค่ะเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีเลยนะคะ กับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งของเราในวันนี้ด้วยค่ะ
ถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนะคะวันนี้โชคดีมากๆนะคะได้รับในส่วนของรถยนต์ Mercedes-Benz ซี สองร้อย นั่นเองค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะขอแสดงความยินดีนะคะ กับคุณพัชราด้วยนะคะ มาถึงรางวัลที่สองกันบ้างค่ะ ที่เราจะทำการแจกในวันนี้นะคะ นั่นคือทองคำแท่งหนัก สิบ บาทค่ะ
ใช่แล้วนะคะ
ซึ่งผู้โชคดีนะคะ ก็มาร่วมชมคอนเสิร์ตเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ ได้แก่
คุณทิพย์ประพันธ์ภูริกิติจากโครงการศรีวรีรามคำแหงวงแหวนค่ะเรียนเชิญค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะได้รับในส่วนของทองคำแท่งหนักสิบบาทเลยทีเดียวค่ะ ว้าว นะคะก็เป็นอีกหนึ่งผู้โชคดีจากธนาคารไทยพาณิชย์ของเรานั่นเองค่ะ
เรียกว่าวันนี้นอกจากมารับรางวัลแล้วนะคะ ยังมาชมมินิคอนเสิร์ตสุดมันนะคะจาก The Star แปดของเราทั้ง สี่ คนอีกด้วยนะคะ
ค่ะนะคะแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะก็ต้องขอเรียนเชิญผู้บริหารจากบริษัท Land and House จำกัดมหาชน คุณวิทย์ตันติวรวงศ์ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการเงินด้วยค่ะ เรียนเชิญค่ะ ถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ได้รับทองคำแท่งหนัก
ค่ะ
สิบบาทเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันอีกหนึ่งครั้งค่ะเรียนเชิญคุณพัชระเลิศปรีชาคุณกิติมาสกุลสุวรรณคุณอนภัสภูลสวัสดิ์และก็คุณสุกัญญาจิตสนค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ มาพร้อมกับคุณลูกเลยนะคะวันนี้ให้ลูกมารับรถยนต์ Mercedes-Benz ซี สองร้อย กลับบ้านด้วยเรียนเชิญเลยค่ะ
อันนี้ก็คือชมหน้าผู้โชคดีนะคะ ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งและก็ที่สองนะคะ
ค่ะ
จากงานมหกรรมกู้บ้านแจกสถานเมืองนะคะ ทั้งรถเบนซ์แล้วก็ทองคำด้วยนะคะ ครั้งที่หกค่ะ
ค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับผู้โชคดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรียกว่าได้ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ กับ The Star แปด ด้วยค่ะ เอาละค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ
ค่ะขอขอบพระคุณคุณพิกุลศรีมหันต์ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่สายสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะคะรวมถึงท่านผู้บริหารทุกๆท่านด้วยค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ทั้ง ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญทุกท่าน ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ เอาละค่ะ
แต่ว่า The Star แปดของเราทั้ง สี่ คนนะคะ ยังต้องอยู่บนเวทีต่ออีกนิดนึงนะคะ
ใช่แล้ว
สำหรับในช่วงนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณสุภีพงษ์พาณิชย์ค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายโฆษณาและส่งเสริมการขายนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนมอบของที่ระลึกให้กับ The Star แปด ทั้ง สี่ คนด้วยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญค่ะ มอบของที่ระลึกนะคะวันนี้แหมได้รับเกียรติมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ในว่างานนี้มามอบความสนุกสนานนะคะ ให้กับลูกค้าไทยพาณิชย์ของเราทุกท่านค่ะ ที่งาน Money Expo ปี สองพันสิบสอง ในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็อย่าลืมนะคะคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบจาก The Star แปด ทั้ง แปด คนในวันเสาร์ที่ สอง มิถุนายนที่หอประชุมมหิศรธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตไทยพาณิชย์ทุกท่านนะคะที่มีในส่วนของ SCB Reward นั่นเองค่ะ ค่ะ อีกหนึ่งชิ้นสุดท้ายนะคะ เชิญเลยค่ะ แคนนั่นเอง โอ้โห ค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณคุณสุพีพงษ์พานิชเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะคะ และขอเสียงกรี๊ดดังๆส่งท้ายให้กับเดอะสตาร์แปดทั้งสี่คนด้วยค่ะ เอาละค่ะ และสำหรับในช่วงนี้นะคะ รอบกิจกรรมในรอบนี้หมดลงแล้วค่ะ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความสุขเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
โอ้
โอ้โห